ดราม่าฟอนต์ไทยแลนด์โผล่เสื้อทีมชาติไทยเอาไปใช้โดยไม่ขออนุญาต โดยก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพฟอนต์ที่อ่านได้ทั้งแบบภาษาไทยและแบบภาษาอังกฤษที่ถูกออกแบบโดยคุณบึกจนตอนนั้นหลายๆคนชื่นชมฝีมือของนักออกแบบคนนี้เป็นจำนวนมาก ก่อนต่อมาได้มีการจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ในประเทศเวียดนาม โดยได้มีการแชร์ภาพของนักกีฬาปัญจักสีลัตที่สามารถคว้าเหรียญทองไปครอง แต่ที่ทำให้เป็นประเด็นก็คือลายที่เป็นอักษรที่ปักอยู่บนเสื้อของนักกีฬาคนดังกล่าว เป็นลายเดียวกับอักษรที่คุณบึกออกแบบ โดยเจ้าของผลงานได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวว่า จากการที่มีนักกีฬาคว้าเหรียญแรกจากการแข่งขันซีเกมมาได้ตนรู้สึกยินดี แต่ที่เศร้าใจยิ่งกว่าก็คือเห็นผลงานการออกแบบของตัวเองเอาไปใช้ โดยไม่ได้รับการขอลิขสิทธิ์หรือติดต่อจากทางสมาคมหรือองค์กรใดๆเลย และถ้าจะนำไปใช้จะต้องมีการขออนุญาตก่อน และตนก็ได้จดลิขสิทธิ์พร้อมกับมีเอกสารรับรองจากกรมทรัพย์สินทางปัญญา ทางนี้ล่าสุดได้มีการเปิดเผยว่าทางสมาคมปัญจักสีลักษณ์จะมีการแถลงข่าวเกี่ยวกับประเด็นดังกล่าวในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม